สวัสดีครับ BBcarbon ครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัว ทู เค Lacquer Samurai นะครับ จะมารีวิวกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะพ่นสีนะครับ ตัวนี้เป็นครอบกระจกของ Ford Focus ครับ ขั้นตอนการทำก็เหมือนกันพ่นสีก่อนชุบฟิล์มเคฟล่าทุกอย่างนะครับ เราจะพ่น เอ สี่สิบสอง ก่อนครับ ตัว Primer Surfacer ครับ ปรับพื้นผิวครับ ครับ แล้วก็พ่นสีดำลงไปนะครับ อันนี้เราจะทำสีดำครับ สีดำของซามูไรครับ มาต่อกันที่แลกเกอร์ครับ ตัวนี้ครับ ทู เค Lacquer ของซามูไรมันจะมีหัวอยู่สองหัวนะครับ สองด้านนะครับ หัวด้านจุกแดงนะครับ แล้วก็หัวอีกด้านหนึ่งเป็นจุกขาวนะครับ อันนี้เป็นหัวพ่นนะครับ หัวด้านจุกแดงเป็นหัวผสมตัวเร่งนะครับ ก่อนใช้งานเราก็จะปรากฏผสมตัวเร่งก่อนนะครับ นี่ครับ กดลงไปตรงๆนะครับ ไม่ต้องกระแทกนะครับ กดนะครับ กดลงไปตรงๆนี้ครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็กดย้ำอีกสักหน่อยครับ เมื่อกดย้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะเขย่านะครับ เขย่าไปเรื่อยๆครับ ประมาณนาทีถึงสองนาทีครับ เสร็จแล้วก็พ่นได้เลยครับ พ่นเคลือบเงาได้เลย เราจะมาดูกันนะครับว่าพ่นเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับพ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะดูความเงากันครับ นี่ครับ เงาฉ่ำเลยนะครับ นับนิ้วครับ หนึ่ง เห็นไหมครับ สอง สาม สี่ ห้า เห็นชัดนะครับ เห็นชัดเจนครับ เงาเหมือนกระจกเลยนะครับ ตัวนี้ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ BBcarbon ครับ ขอบคุณครับ